มหาวิทยาลัยขอนแก่นเมืองไทยวิทยา สร้างสรรค์ของตนก้าวหน้าด้วยศึกษาสถาบันดี
เรื่องลือก้องเกียรติงามขอนแก่น
ในนามของคณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น อาจารย์ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตของรั้วมข.ในปีนี้ทุกๆท่าน ทั้งในระดับปริญญาตรี มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิต ซึ่งจากการภาคเพียร ฝ่าฟันอุปสรรคของการเรียนจนสำเร็จการศึกษาในครั้งนี้ ก็นับว่าเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆศิษย์ปัจจุบันในรั้วมข.ค่ะ สำหรับบัณฑิตที่จบการศึกษาจากรั้วมหาวิทยาลัยขอนแก่นทุกๆท่านก็เป็นความภาคภูมิใจของมหาวิทยาลัย แล้วก็คณาจารย์บุคลากรทุกคนนะคะ บัณฑิตทุกคนถือเป็นบัณฑิตผู้ที่มีคุณภาพและถูกบ่มเพาะมาด้านคุณธรรมเป็นอย่างดี โดยเป็นผู้ที่มีวิทยาคือมีความรู้ดี มีจริยา คือมีความประพฤติที่ดี และมีปัญญา คือเป็นผู้ที่มีความฉลาดอันเกิดจากการเรียนดี และมีความคิดที่ดี อย่างไรก็ตามการเป็นบัณฑิตไม่ได้หมายความว่าการเรียนรู้จะสิ้นสุด ทุกท่านยังจำเป็นที่จะต้องมีการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง และมีการเรียนรู้ตลอดชีวิต คือมี continuous learning และมี lifelong learning เพื่อให้สามารถที่จะมีความรู้ที่เท่าทันกับความเปลี่ยนแปลงของโลก ซึ่งเป็นไปอย่างรวดเร็วเหลือเกิน ในโอกาสนี้อาจารย์ก็ขออวยพรให้บัณฑิตทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตการงานและชีวิตครอบครัว มีความก้าวหน้าในการประกอบอาชีพ แล้วก็สามารถที่จะพัฒนาตนพัฒนางาน จนเกิดความสำเร็จเกิดชื่อเสียง แล้วก็สร้างคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติและประชาชนต่อไปค่ะ